สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้สามตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้าเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ หยูเฉินตกตะลึงเมื่อเห็นเธอยกมือขึ้นอีกครั้งและเขาก็พุ่งไปด้านข้างทันที อย่างไรก็ตามเขาสามารถเห็นรอยยิ้มเจ้าเล่ห์บนใบหน้าของหวังตงเอ๋อขณะที่เขากระโจนในแนวนอนและมือของเธอก็อยู่ชั่วคราวกลางอากาศในเวลาต่อมาหยูเฉินทำได้เพียงมองดูร่างกายของเขากระแทกลำแสงสีทองที่เพิ่งพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ชั้นสีทองปะทุออกมาจากร่างกายของหยูเฉินทันทีโดยไม่ลังเล เขาไม่กล้าปล่อยให้แฉกสีทองของหวังตงเอ๋อสัมผัสเขาโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราไม่ใช่ทีมเดียวที่ใช้เกราะป้องกันคงกระพันสำนักประกายหยกก็มีเหมือนกันเขาถูกห่อหุ้มด้วยแฉกสีทองของเธอทันทีเมื่อเขาปล่อยเกราะป้องกันคงกระพันของเขา หยูเฉินไม่ต้องกังวลกับพลังวิญญาณของเขาที่ระบายออกไปอย่างรวดเร็วเขาใช้เท้าแตะพื้นและปล่อยความเร็วให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้คราวนี้เขาทิ้งภาพติดตาไว้เก้าภาพในขณะที่เขาพุ่งตรงไปยังหวังตงเอ๋อเขาต้องการใช้เวลาเพียงเล็กน้อยเมื่อมีเกราะป้องกันคงกระพันเพื่อให้หวังตงเอ๋อสามารถโจมตีได้อย่างน่าเกรงขามที่สุดนี่เป็นวิธีเดียวที่เขาจะโจมตีเพื่อชัยชนะ หวังตงเอ๋อเริ่มเคลื่อนไหวเมื่อแฉกสีทองตัวที่สามของเธอปรากฏขึ้นปีกของเทพธิดาผีเสื้อที่เปล่งประกายของเธอกระพืออย่างแรงและผลักเธอขึ้นไปในอากาศแสงแห่งเทพธิดาผีเสื้อระเบิดออกมาราวกับฝนดาวตกและตกลงมาสู่คู่ต่อสู้ที่รวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อของเธอ ในเวลาเดียวกันปืนใหญ่หนักก็ปรากฏขึ้นในมือของเธอมันคือปืนใหญ่วิญญาณสีขาวเงินที่มีเส้นสายที่สง่างามมากและลำกล้องปืนก็ใหญ่มากปืนใหญ่ทั้งลำยาวประมาณหนึ่งเมตรครึ่งและปากปืนใหญ่นั้นกว้างยี่สิบเซนติเมตรอย่างน่าทึ่งหวังตงเอ๋อแบกมันไว้บนบ่าของเธอและดูเหมือนว่าความรุนแรงจะมีความสวยงามหยูเฉินเร็วมากจริงๆเขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะหลบการโจมตีของแสงเทพธิดาผีเสื้อที่เปล่งประกายให้ได้มากที่สุดด้วยการเปิดใช้งานเกราะป้องกันคงกระพันของเขา แสงแห่งเทพธิดาผีเสื้อย่อมไม่สามารถทำร้ายเขาได้แต่แสงเหล่านั้นทั้งหมดสามารถขัดขวางความเร็วที่พุ่งไปข้างหน้าของเขาได้อย่างมาก เขาจะชะลอตัวลงอย่างมากหากปล่อยให้แสงหนึ่งแสงสัมผัสเขาหยูเฉินสามารถบอกได้อย่างชัดเจนจากการปะทะกันครั้งก่อนๆว่าจักรพรรดิวิญญาณหกวงแหวนจากสำนักถังนั้นทรงพลังอย่างน่าเหลือเชื่อ พลังวิญญาณของเธอมีมากกว่าหนึ่งระดับที่สูงกว่าเขาและเขาจะแพ้การต่อสู้ครั้งนี้อย่างแน่นอนถ้าเขายอมให้เธอฟื้นคืนความสมดุล วิธีการของเขาเป็นการต่อสู้ที่มีความเสี่ยงแต่เห็นได้ชัดว่าเกราะป้องกันคงกระพันเป็นโอกาสสุดท้ายของเขาในการได้รับชัยชนะเขาเข้ามาใกล้หวังตงเอ๋อมากขึ้นเรื่อยๆเขาไม่ลังเลอีกต่อไปแล้ววงแหวนวิญญาณดวงที่ห้าของเขาก็สว่างขึ้นเมื่อหอกหนามแหลมคมทั้งสองในมือของเขาส่องประกายด้วยแสงสีขาวที่น่าสยดสยองแสงไฟที่ส่องออกมาจากยอดแหลมนั้นยาวประมาณครึ่งฟุตและพวกมันก็เฉียบคมอย่างเหลือเชื่อเมื่อส่งเสียงหวิดหวิวไปในอากาศหอกเหล่านั้นเป็นหอกความถี่สูงและไม่มีธาตุใดๆเลยการโจมตีนี้อาศัยการสั่นความถี่สูงสำหรับพลังทำลายล้างอันทรงพลังและมีวัตถุประสงค์เพื่อตอบโต้ทักษะการครอบครองของเทพธิดาแห่งแสงของหวังตงเอ๋อที่เธอใช้ในรอบที่ผ่านมาสำนักถังไม่ได้เป็นเพียงคนเดียวที่เฝ้าสังเกตและวิเคราะห์คู่ต่อสู้ของพวกเขาการแสดงที่โดดเด่นของสำนักถังหมายความว่าคู่ต่อสู้ของพวกเขาทุกคนกำลังวิเคราะห์พวกเขาด้วยหยูเฉินใช้เท้าแตะพื้นและภาพติดตาทั้งเก้าตามเขาไปในขณะที่วงแหวนวิญญาณที่ห้าของเขาสว่างขึ้นและรวมเข้ากับร่างของเขาทีละคนร่างกายของหยูเฉินดูเหมือนจะโปร่งใสในขณะนี้และดูเหมือนว่าเขาจะแปลงร่างเป็นผีในขณะที่ความเร็วของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมีพลังรัศมีของเกราะป้องกันคงกระพันของเขาถูกยกระดับให้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และร่างกายของเขาดูเหมือนจะรวมเข้ากับหอกหนามแหลมคมความถี่สูงของเขาในขณะที่เขาพุ่งเข้าหาหวังตงเอ๋อราวกับสายฟ้า หอกหนามแหลมคมความถี่สูงวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาคล้ายกับของนาน่าแต่มันไม่เหมือนกันทั้งหมดวิญญาณยุทธการต่อสู้ของนาน่าโน้มตัวไปทางหลีกเลี่ยงการโจมตีทางกายภาพในขณะที่วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาใช้เส้นทางอื่นเขาใช้วิญญาณยุทธการต่อสู้เพื่อเพิ่มความเร็วและการทำลายล้างของเขาทักษะวิญญาณที่ห้าของยูเฉินเป็นการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาและแม้แต่มหาปราชญ์วิญญาณที่มีวงแหวนวิญญาณเจ็ดวงก็ไม่น่าจะชนะเขาได้ง่ายๆในการเผชิญหน้ากับเขาโดยตรงเมื่อเขาใช้เครื่องมือวิญญาณระดับหกพร้อมกันพลังวิญญาณอันทรงพลังปะทุขึ้นรอบตัวเขาในทันทีและอากาศรอบตัวเขาดูเหมือนจะฉีกเป็นชิ้นๆขณะที่เขาเจาะทะลุผ่านมันรอยร้าวที่บางและละเอียดอ่อนปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องรอบตัวเขา หวังตงเอ๋อต้องเผชิญกับภัยคุกคามครั้งใหญ่จนชีวิตของเธอตกอยู่ในอันตรายแต่เธอก็ยิ้มใช่เธอยิ้มและมันก็เป็นรอยยิ้มธรรมดาธรรมดา ผู้คนสามารถได้ยินเสียงระเบิดอันรุนแรงในชั่วพริบตา ปืนใหญ่หนักบนไหล่ของหวังตงเอ๋อระเบิดและแสงสีเงินรุนแรงจุดชนวนกลางอากาศมันคือระเบิดช็อตไม่พูดให้ถูกคือเป็นการผสมผสานระหว่างระเบิดช็อตกับระเบิดทำลายล้าง แรงที่เหลือเชื่อจากการระเบิดขัดขวางคู่ต่อสู้ของเธอและผลักร่างกายของหวังตงเอ๋อไปข้างหลังเหมือนลูกศรในเวลาเดียวกันความเร็วในการระเบิดพลังของหอกความถี่สูงนั้นเร็วเกินไป แม้ว่าหยูเฉินจะถูกผลักกลับโดยระเบิดช็อตแต่เขาก็ยังเคลื่อนที่เร็วกว่าความเร็วถอยหลังกลับของหวังตงเอ๋อจากแรงถีบกลับของปืนใหญ่วิญญาณเขากำลังจะตามเธอทัน หวังตงเอ๋อยิ้มจางๆขณะที่เธอหดปีกไปข้างหลังแสงที่ดำส่องผ่านมือขวาของเธอและค้อนก็ปรากฏขึ้นค้อนนี้เป็นสีดำทั้งตัวแต่ก็ไม่สะดุดตาเลยอย่างไรก็ตามบรรยากาศทั้งหมดดูเคร่งขรึมและหนักขึ้นเมื่อค้อนนี้ปรากฏขึ้น รัศมีสีดำเกิดขึ้นจากใต้เท้าของหวังตงเอ๋อและเธอก็วางค้อนไปข้างหน้าของเธอในช่วงเวลาถัดไป ร่างกายของหวังตงเอ๋อเร่งขึ้นอีกครั้งขณะที่เธอบินถอยหลังท่ามกลางวงแหวนวิญญาณสว่างจากการปะทะกันเธอสั่นเล็กน้อยก่อนที่จะกลับสู่สภาวะปกติในขณะที่การแทงที่เร็วที่สุดของหอกหนามแหลมคมความถี่สูงได้จบลงแล้วความเร็วของหอกความถี่สูงลดลงและหยูเฉินทำได้เพียงมองดูหวังตงเอ๋อที่บินออกไปและห่างจากเขาออกไป นี่มันคือความสามารถแบบไหนกันนะวิญญาณยุทธคู่งั้นเหรอหยูเฉินตกตะลึงและไม่มีอะไรอื่นที่เขาคิดออกได้หลังจากนั้นเขามองดูร่างที่มีเสน่ห์ของหวังตงเอ๋อหมุนไปครึ่งทางเมื่อเธอแตะพื้นและเธอก็ทำการขว้างค้อนค้อนสีดำในมือของเธอลอยออกไปในขณะที่มันหมุนไปในอากาศและตรงมาหาเขาเธอกางมือออกข้างลำตัวและยกขึ้นพร้อมกัน เกราะป้องกันคงกระพันของหยูเฉินหายไปแล้วและเขาเพิ่งได้ใช้ทักษะวิญญาณที่ห้าของเขา นี่เป็นช่วงเวลาที่น่าอึดอัดใจ เขาทำท่าก่อนหน้านี้เสร็จแล้วแต่เขาไม่พร้อมสำหรับท่าต่อไปของเขา เขาไม่รู้ว่าไม่มีทางที่เขาจะชนะการแข่งขันครั้งนี้ได้ สิ่งเดียวที่เขาต้องการจะทำในตอนนี้คือถ่วงเวลาให้มากที่สุดและทำให้พลังวิญญาณของจักรพรรดิวิญญาณคนนี้หมดลงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ หยูเฉินต้องการหลบเลี่ยงการโจมตีนี้แต่เขาตระหนักด้วยความกลัวอันแรงกล้าว่ารัศมีสีทองปรากฏขึ้นตามลำดับทางด้านซ้ายและทางด้านขวาของเขารัศมีสีทองเหล่านี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสองเมตรและจริงๆแล้วมีอีกอันหนึ่งอยู่ข้างหลังเขานี่ยังหมายความว่าเขาไม่กล้าหลบไปทางซ้ายหรือขวาหรือถอยหลังในทันทีช่วงเวลาแห่งความลังเลนี้คือสิ่งเดียวที่ทำให้ค้อนดำมาถึงหน้าเขาหยูเฉินไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยกหอกความถี่สูงขึ้นและปะทะกับค้อนอันนี้ มุมปากของหวังตงเอ๋อขดตัวเยาะเย้ยหวังชิวเอ๋อไม่ใช่คนเดียวที่มีความแข็งแกร่งข้าก็แข็งแกร่งเช่นกัน เสียงระเบิดดังขึ้นได้ยินเสียงระเบิดรุนแรงและก็มองเห็นร่างของหยูเฉินพุ่งทะยานไปในอากาศ แฉกสีทองที่อยู่ข้างหลังเขาพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าในขณะที่เขาบินถอยหลังและแฉกสีทองก็ดึงเขาเข้าไปในแสงและยิงเขาขึ้นไปบนท้องฟ้า ค้อนสีดำของหวังตงเอ๋อกลับมาที่มือของเธอ หอกแหลมคมสองอันถูกเสียบลงบนพื้นในตำแหน่งที่หยูเฉินเคยอยู่ นี่คือค้อนเฮ่าเทียนวิญญาณยุทธเครื่องมืออันดับหนึ่งของโลก ค้อนเฮ่าเทียนเป็นวิญญาณยุทธเครื่องมือประเภทพละกำลังและได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในหกวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่ทรงพลังที่สุดในโลกเมื่อกว่าหมื่นปีที่แล้วค้อนเฮ่าเทียนเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่สองของหวังตงเอ๋อและนี่คือพลังที่แท้จริงของเธอที่มีอยู่หยูเฉินไม่ใช่คนเดียวที่ประหลาดใจเมื่อเขาเห็นค้อนเฮ่าเทียนของหวังตงเอ๋อและวงแหวนวิญญาณสีดำที่ปรากฏขึ้นพร้อมกับมันหัวอยู่เฮ่ารู้สึกประหลาดใจแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าหวังตงเอ๋อได้เพิ่มวงแหวนวิญญาณให้กับวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่สองของเธอเธอสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้โดยไม่ต้องใช้ทักษะวิญญาณของค้อนเฮ่าเทียน นี่เป็นพลังที่บริสุทธิ์นี่คือพลังของจักรพรรดิวิญญาณจากโรงเรียนซือไหลเคอร์ หยุดเจิ้งจ้านปรากฏตัวต่อหน้าหวังตงเอ๋อทันเวลาเพื่อหยุดเธอจากการไล่ตามคู่ต่อสู้ของเธอหยูเฉินอยู่ภายใต้การควบคุมของแฉกสีทองของเธอทั้งหมดและพลังวิญญาณของเขาก็หลุดออกไปในจำนวนที่น่าตกใจมาก ในขณะที่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีโอกาสต่อสู้กับมันการแข่งขันครั้งนี้จบลงแล้ว สำนักถังได้รับชัยชนะในครั้งแรกเจิ้งจ้านประกาศผลการแข่งขันครั้งนี้อย่างยุติธรรม เขาเหลือบมองหวังตงเอ๋อด้วยความเคารพเป็นพิเศษในสายตาของเขา เจ้าเจ้ามาจากสำนักเฮ่าเทียนงั้นเหรอเจิ้งจ้านถามเบาๆหวังตงเอ๋อเหลือบมองเขาเธอไม่เคยเป็นมิตรกับใครเลยจากจักรวรรดิตะวันจันทราเธอพูดขึ้นว่าจักรวรรดิตะวันจันทราก็รู้เรื่องสำนักเฮ่าเทียนเช่นกันเหรอ เจิ้งจ้านสัมผัสได้ถึงความเป็นศัตรูของเธอเขารู้สึกโกรธเล็กน้อยในขณะที่เขาตอบว่าทำไมจักรวรรดิตะวันจันทราถึงไม่รู้เกี่ยวกับสำนักเฮ่าเทียน ข้าไม่คิดว่าจะได้เห็นลูกหลานของใครบางคนที่ข้าคุ้นเคย ข้ารู้จักใครบางคนจากสำนักเฮ่าเทียนและเขาน่าจะเป็นรุ่นพี่ของเจ้า เราจะพูดถึงเรื่องนี้หลังการแข่งขัน การแสดงออกของหวังตงเอ๋ออบอุ่นและผ่อนคลายมากขึ้นเมื่อเธอได้ยินว่าเจิ้งจ้านรู้จักใครบางคนจากสำนักเฮ่าเทียนเธอพยักหน้าขณะที่เธอหยิบขนนมวิญญาณออกมาเพื่อเติมพลังวิญญาณของเธอ ชัยชนะของหวังตงเอ๋อในนัดแรกไม่ใช่เรื่องง่ายเธอแข็งแกร่งกว่าคู่ต่อสู้ของเธอมากแต่เธอไม่ชอบความสามารถของหยูเฉินเลยหยูเฉินจดจ่ออยู่กับการลุกอย่างสุดโต่งและการต่อสู้จะถูกพลิกผลชนะหากเธอทำผิดพลาดแม้แต่ครั้งเดียวและปล่อยให้คู่ต่อสู้ของเธอซุ่มโจมตีเธอนี่คือเหตุผลที่หวังตงเอ๋อไม่ต้องการให้โอกาสเขาอีกต่อไป เธอยินดีที่จะเปิดเผยวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่สองของเธอเพื่อจบการต่อสู้ให้เร็วที่สุด แฉกสีทองของเธอสิ้นสุดลงและหยูเฉินล้มลงกับพื้นร่างกายของเขาไหม้เกรียมเป็นสีดำจากไฟแห่งแสงของหวังตงเอ๋อและเขาอยู่ในสภาพที่แย่มากอย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างท่วมท้นและเขาก็กระโดดลงจากเวทีหลังจากเหลือบมองหวังตงเอ๋ออย่างน่ากลัว หวังตงเอ๋อไม่ชอบสไตล์การต่อสู้ของเขาแต่เขาไม่ชอบสไตล์การต่อสู้ของเธอเช่นกันแสกสีทองที่สามารถปรากฏขึ้นที่ตำแหน่งใดก็ได้ทำให้เขาปวดหัวมากที่สุดและความรู้สึกนี้รุนแรงขึ้นหลังจากที่เขาถูกแสกสีทองตัวหนึ่งห่อหุ้มไว้และได้ลิ้มรสว่ามันจะทำอะไรได้เขาเจ็บปวดและทรมานมากจนเขาต้องการตายแสกสีทองครอบครองไฟแห่งแสงที่น่าเกรงขามซึ่งสามารถเผาคู่ต่อสู้ของหวังตงเอ๋อได้และยังมีขีดความสามารถที่จำกัดอย่างไม่น่าเชื่อ การค้นหาตัวเองในแสกสีทองก็เหมือนกับการเข้าไปในหนองบึงอันดับการฝึกฝนของหลิวเฉินนั้นต่ำกว่าหวังตงเอ๋อในตอนแรกได้ดูเหมือนเป็นงานที่เป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะหลบหนีจากแฉกสีทองของเธอ คนต่อไป หวังตงเอ๋อหันไปทางสำนักประกายหยกและดวงตาของเธอก็กวาดไปทางหัวหน้าทีมลึกลับของพวกเขาอย่างเย็นชา เพื่อนคนนี้กล้าจ้องเขม็งไปที่หัวยูเฮา เธอได้ระบายความโกรธของเธอเกี่ยวกับเรื่องนี้มาระยะหนึ่งแล้วและเธอจะมีความสุขมากกว่าถ้าหัวหน้าทีมของพวกเขาจะกระโดดขึ้นไปบนเวทีเพื่อท้าทายเธอ อย่างไรก็ตามหัวหน้าทีมของสำนักประกายหยกดูสงบเหลือเกินและแม้แต่ทีมที่เหลือของพวกเขาก็เป็นเช่นนั้นดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ได้รับผลกระทบจากความพ่ายแพ้ในนัดแรกมากนัก หัวหน้าทีมของสำนักประกายหยกนั่งนิ่งไม่ขยับ เขาไม่ได้ให้คำแนะนำใดๆเลยแต่มีคนอื่นจากพื้นที่รอของสำนักประกายหยกลุกขึ้นยืนและกระโดดขึ้นไปบนเวทีด้วยแสงกระพริบ หวังตงเอ๋อตกตะลึงชั่วขณะเมื่อบุคคลนี้ขึ้นไปบนเวทีรูปร่างของคู่ต่อสู้ของเธอดูแปลกไปเล็กน้อยเขาก้มศีรษะลงตลอดเวลาและเขาซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางสมาชิกในทีมคนอื่นๆและไม่อวดดีมากนักอย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่าเขาสามารถสร้างความประทับใจไม่รู้ลืมให้กับทุกคนได้ เด็กคนนี้มีผิวขาวซีดใบหน้าของเขาก็ซีดอย่างน่ากลัวและไม่มีสีเลยรูปร่างทั้งตัวของเขาดูป่วยและไม่สบายและผมของเขาก็ถือว่ายาวเขาใช้ผลิตภัณฑ์ทำผมแบบพิเศษบางอย่างเพื่อหวีผมให้เป็นทรงผมทรงแสกหลังและผมของเขาก็ดูแวววาวและสะท้อนแสงดวงตาของเขามีสีน้ำตาลอ่อนและดูเย็นชามากร่างกายของเขาโค้งเล็กน้อยและเขาสูงมากแต่ผอมมากแขนของเขายาวเป็นพิเศษเมื่อแกว่งไปมาข้างลำตัวเด็กคนนี้ทำให้ทุกคนขนลุกและเย็นชาตั้งแต่ก้าวขึ้นบนเวทีคนคนนี้ไม่ต้องแต่งหน้าเลยถ้าเขาถูกพบในพื้นที่ของโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ เจิ้งจ้านมองไปที่เยาวชนจากสำนักประกายหยกและพูดว่า รายงานชื่อของเจ้า ข้าชื่อหวังตงเอ๋อแห่งสำนักถัง ข้าชื่อเซียวเลอร์ของสำนักประกายหยก เด็กคนนี้มีเสียงแปลกๆเขาพูดเบา และเสียงของเขาเฉียบแหลมมากอย่างไรก็ตาม เขามีนิสัยที่เป็นชายมาก ซึ่งตรงกันข้ามกับรัศมีที่เยือกเย็นและน่าขนลุกที่เล็ดลอดออกมาจากร่างกายของเขา กลับไปที่มุมของพวกเจ้า และเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ หวังตงเอ๋อไม่ได้รีบร้อนเลย เธอยังคงถือขวดนมวิญญาณอยู่ในมือ และเธอก็ใช้เวลาสั้นๆนี้ เพื่อเติมเต็มพลังวิญญาณที่เธอเคยใช้มาก่อน ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองถอยห่างออกไปและจ้องมองกันและกันทั่วทั้งเวทีการแข่งขัน วิสัยทัศน์ของหวังตงเอ๋อไม่คมชัดเท่ากับดวงเนตรวิญญาณของหัวอยู่เฮา แต่ดวงตาของเธอก็ยังค่อนข้างดี เธอรู้สึกประหลาดใจที่ดวงตาของเสี่ยวเลอร์กลายเป็นสีที่ต่างออกไป เมื่อเธอจ้องมองเขาจากระยะไกล ดวงตาของเขาแต่เดิมเป็นสีน้ำตาลอ่อนที่เย็นเยียบราวกับน้ำแข็ง แต่บัดนี้กลับกลายเป็นสีแดงสนิทและน่ากลัวมากราวกับว่าดวงตาของเขาเปื้อนเลือดสดในทันที เริ่มได้ เจิ้งจ้านผู้ไม่แตกหักได้เหวี่ยงมือลง เพื่อประกาศว่าการแข่งขันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ผู้เข้าแข่งขันเคลื่อนไหวพร้อมกัน เสี่ยวเลอร์ใช้เท้าแตะพื้นเบาๆ และทะยานขึ้นไปในอากาศราวกับว่าเขาไม่มีน้ำหนักอะไรเลย แสงสีแดงจางๆโผล่ออกมาจากร่างกายของเขา ขณะที่ปีกปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของเขา มันเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่สามารถบินได้ ปีกของมันขยายออก ได้เห็นได้ชัดว่ามันใหญ่มากอย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าจะก่อตัวจากผิวหนัง สีของเลือดในดวงตาของเขาเข้มข้น และมีเขี้ยวสองอันโผล่ออกมาในปากของเขา มีกลิ่นเลือดข้นออกมาจากเขา บนที่นั่ง วี ไอ พี จักรพรรดิอาจารย์ผู้ลึกลับที่นั่งข้างซูเทียนหลานก็ร้องอุทานออกมาว่า อะไรนะ มีอะไรเหรอจักรพรรดิอาจารย์ เจ้าสนใจศิษย์ผู้นี้จากสำนักประกายหยกหรือไม่ ซูเทียนหลานสังเกตเห็นปฏิกิริยาของเขาและถามเขาทันที จักรพรรดิอาจารย์ผู้ลึกลับกล่าวอย่างชัดเจนว่า วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาน่าจะเป็นค้างคาวดูดเลือด ฝ่าบาทมองดูให้ดีๆ ร่างกายของเขาได้รับอิทธิพลจากวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขา และแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ดูเหมือนจะไม่สำคัญมากนัก แต่จริงๆแล้วค่อนข้างไม่ธรรมดา ถ้าเราฝึกฝนเขาให้ดี เขาจะเป็นคนที่มีศักยภาพสูง เซียวเฟิง เมื่อเธอได้ยินเสียงเรียกของเขาจู่ๆ บุคคลลึกลับก็ปรากฏตัวขึ้น และยืนเงียบอยู่ข้างหลังเขา มันเป็นผู้หญิงที่สวมชุดยาวสีแดงทั้งชุด ในขณะที่ไม่มีใครเห็นใบหน้าของเธอ ร่างกายของเธอก็เย้ายวนอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากส่วนโค้งที่เย้ายวนของเธอ แสดงความเป็นผู้หญิงทั้งหมดของเธอ มันแสดงออกมาอย่างโจ่งแจ้ง หลังจากการแข่งขันจบลง นำศิษย์ของสำนักประกายหยกผู้นี้มาให้ข้าด้วย จักรพรรดิวิญญาณสั่งตกลง เสียงแผ่วเบาตอบมาจากภายในของชุดคลุมสีแดง เธอก้าวถอยหลังและหายตัวไปราวกับควันไฟ ขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันอย่างเข้มข้นนี้ การต่อสู้ในเวทีก็เริ่มต้นขึ้น หวังตงเอ๋อตัดสินใจอย่างเด็ดขาดต่อหน้าวิญญาณยุทธการต่อสู้แบบบินได้ของคู่ต่อสู้ นี่ต้องเป็นวิศวกรวิญญาณการต่อสู้ระยะประชิด เมื่อเทียบกับปีกที่เหมือนผิวหนังสีดำสนิทของคู่ต่อสู้ ปีกของเทพธิดาผีเสื้อที่เปล่งประกายของเธอนั้นสวยงามกว่ามาก ปีกสีน้ำเงินเข้มของหวังตงเอ๋อเปิดออก และเท้าของเธอแตะพื้น จากนั้นเธอก็พุ่งไปหาคู่ต่อสู้ของเธอ ทั้งสองบินขึ้นไปในอากาศพร้อมกัน ขณะที่พวกเขาวนเวียนเข้าหากัน เซลเลอร์ยกมือขึ้น บนมือแต่ละข้างของเขา เราสามารถเห็นเล็บสีแดงสดห้าอัน เล็บแต่ละอันดูสดใสและเปียกชื้นเล็กน้อย ราวกับว่าเลือดกำลังจะไหลออกมา เขาคำรามด้วยเสียงต่ำและความเร็วของเขา เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในเวลาอันสั้น กลางอากาศ เขาได้พุ่งไปหาหวังตงเอ๋อ วงแหวนวิญญาณสีเหลืองสองวง สีม่วงสองวง และสีดำหนึ่งวง นี่คือการผสมผสานวงแหวนวิญญาณในอุดมคติสำหรับวงแหวนวิญญาณห้าวง วงแหวนวิญญาณสีม่วง วงที่สามให้แสงสว่างอันเจิดจ้า เมื่อพลังวิญญาณอันเข้มข้นของเขาถูกขยายให้ใหญ่ที่สุด เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ